ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินี ทูเประเคโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทานีนะภวันเตชูชิตาโสทิง กะโลนเตหิทะวิหาระนันชิเล เทราจะมัจจยานาวกาจะภิกขโว สา รามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะ เทสานิคามาจะอิสระอัปปะนะภูตา สุขิตาภวันตุเตจะลาภุจาเยปิ จะอัจฉสัมภวา สังเสทชาตาภะทะวูป ปาติกา นิยนิ กังธัมมะวะลังปะมิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขัจยะ ธาตุ กินจิรัง สตังธัมโมธัมมัตตลาจะ บุคลาสังโฆโหตุสัคคัตโคสัคคัตโคจะอัต ทายะจะอิยาวะยะ จะอัมหิรคันตุ ธัม สัมธัมโมสัมภิ ปิธัมมาจะ จาริโนวุฒิ สัมปา ปุ เยยะ ยามธัมเม อริยปะเวทิ ทิเตสะปะสัน นา หุตุสัพเพปิปานิโน บุทธสาสนีสัมมา ทารังปะวัจจันตุ กาเลเทโวปวิสันตุ วุฒิภาวายะสัทธา นังสมิทธิงตังเนตุ เมทะนิงมาตาปิตา จะอัคคะชังนิจังรักขันตุปัตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปตตาจะนิทุกขาพยานปตตาจะนิพายะ โสกปตตาจะนิโสกาหุตุสัพเพปิปานิโน เอตาวากาจะอัมเหหิสัมปะ พะปังปุญญสัม ปะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติทิติยา ทานังทะนังทันตุจัน Saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยเดชอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวด <coughs> มนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ มีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี และเหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ